กหินตารับตาบ่ายนี่กับกูตายรอนก็แพงลูกแพงโอ้ยมากิหินตารับตาบ่ายตายตายตายนะมักิหินก่อนเดียวนี่ à có hà nhầm gái vào hà ngoan có leo à có ngon măng à có ui lột cái đi ơi ui lột cái gì mà chị là du lại à. không phải chịp lên lột liền đi Ô lột cái tạc mà lột đi ra chỗ bố cái bị một cái bố โอ้โิก่มนนะบุกโกลหนงโบมีดียานงอู้อบทิมน่านยเบึงนี่รถเจ้านี่ขันคายกับเกินห้าสิบพันเยบึงราคานี่อุ้ยอู้รถนี่นะอู้เก่าเลยนะมาน้าเมนี่เอาขึ้นรถเขาเนี่ยเมโตมาบอย่านีมาโอ้ยปักกรนมึงงนางพากไปจีบยโอ้เยันเดียวนี่ bao ừ, nhiêu mẹ Bự uh, là, là có bao đồ lột nữa. Mưa con, một chữ cái đây. chắc mình sẽ phải <laughs> sao cô phải sang lột cái lột cô. Muốn mang vào cô cái Hai phản. Chưa cho siêu cái thịt. Dành cô. โอ้โหสีคายให้มันกันดิสาวพันก้าน่งชังนี่ฮะนำเด่ม้าวว้าวว้าว,ว,าว bạc ta làm của bye bye thư น้ำดื่มลาวน้ำดื่มที่ได้มาตรฐานสากลน้ำดื่มลาวที่แข่งขู่กับคนลาวและยังเป็นน้ำดื่มคนลาวห้อยเปอร์เซ็นต์ดังคำที่ว่าลาวเห็ดลาวได้ลาวใส่ลาวเจริญน้ำดื่มลาว